ก็ที่จริงก็ดีใจดีใจมากกว่าแล้วก็ภูมิใจมากๆครับผมที่มาถึงตรงนี้ได้มีแฟนๆ support มากขนาดนี้ครอบครัวที่รักพี่มากขนาดนี้มีทีมงานทุกๆคนพี่ๆทุกคนด้วยที่ support มากขนาดนี้ อะไรนะคะ
เกรดเฉลี่ย
พอได้ ผ่านแบบปิ่มๆ
เป้าหมายของป้ากับม้าตอนนี้ที่อยากจะเห็นลูกคนนี้เป็นอยากจะเห็นอะไรในตัวเขา
เป็นตัวของตัวเอง
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขที่สุดของเขาอะค่ะก็ภูมิใจมากเลยอะค่ะ
ดีใจครับดีใจคือที่จริง มันเป็นอีกหนึ่ง mission ของพี่อยู่แล้วที่พี่อยากจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยและให้ตัวเราเองด้วยครับ
อันนี้คือ4 ปี
4 ปีครับที่จริง3 ปีครึ่ง
โอ้
3 ปีเหลือหนึ่งตัว
3 ปี
สุดท้ายเหลือ
แต่ว่าปีสุดท้ายเหลือ
แค่ตัวเดียว
ยากไหมกับกว่าที่มาถึงนี้เพราะเราทำงานในวงการด้วยแล้วก็เรียนด้วยและสาขานี้ด้วยนานาชาติ
ก็คือที่จริงก็รู้สึกว่าเหนื่อยครับผมแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบของเราด้วยที่เราก็ต้อง carry ทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับผมก็ที่จริงถ้าอยากจะขอบคุณอยากขอบคุณทีมพี่ผู้จัดการมากกว่าที่ manage คิวเราให้เราสามารถเรียนไปด้วยได้ด้วย แล้วก็ทำงานไปได้อย่างเต็มที่ด้วยครับ
ช่วงจังหวะไหนที่ในชีวิตในการเรียนที่คิดว่ายากที่สุดละในการที่แบบกว่าจะก้าวข้ามเข้ามาได้
อาจจะเป็นช่วงปีแรกๆมั้งครับที่เข้ามาเรียนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเปลี่ยนจากการเรียนมัธยมมาเรียนมหาลัยอย่างเงี้ย วิธีการเรียนวิธีการสอนหรือว่าวิชาที่เราเรียนมันค่อนข้างแตกต่างกันเยอะอะไรเงี้ยครับผม
อย่างป้ามาค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ขอไว้ไหมคะว่าของานก็โอเคแล้วแหละแต่ว่าขอเรียนให้ รับปริญญาให้ป้ากับม้าด้วย
พีพีเขารู้หน้าที่ครับเขาก็เป็นห่วงเขาทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยก็พยายามจะคอยถามเขาว่าช่วงนี้ต้องตื่นกี่โมง ถ้าตื่นไม่ทันจะช่วยปลุก ถ้าไปเรียนได้เองก็ไปเรียนแล้ว
มาแล้วในลูกคนนี้ขนาดไหน
ก็ภูมิใจที่มีวันนี้นะคะก็พีพีเขามีความรับผิดชอบทั้งในเรื่องงานเนี่ยเขารับผิดชอบมากและส่วนเรื่องเรียนก็พีพีก็ทำได้ดีนะคะไม่ทำให้เป็นห่วงเขาจะรู้ว่า ถึงเวลาสอบถึงเวลาเรียนแล้วก็ตารางงาน ถ้าจะหยุดช่วงเรียนเพื่อไปทำงานเขาก็จะแจ้งคุณแม่ว่าวันนี้เขาจะหยุดอะไรแบบนี้
จะคอย support นะครับจะช่วย support ครับ
มี support เรื่องกำลังใจหรือยังไงบ้างคะเพราะน้องก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันทั้งเรียนด้วยทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การ support ของเราก็คือว่าเจอหน้ากันคุยไลน์กันแล้วก็ถ้าเราว่างจริงเราก็ ไปทานข้าวด้วยกันครับก็ประมาณนี้ครับ
จะคอยถามลูกๆอยู่เรื่อยค่ะว่า ต้องการให้ช่วยอะไรบ้างไหม
มีอะไรต้อง
มีอะไรที่แบบตรงไหนทำไม่ทันตรงไหนทำไม่ทันให้แม่ช่วยอะไรบ้างไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ปามาคาดหวังไหมครับแบบจบป.ตรีแล้วต่อป.โทเลยไหมครับ
อันนี้
ก็ตอนนี้จริงๆมีแผนว่าจะให้น้องเรียนโทแต่ว่าช่วงที่น้องมีงานต่อเนื่องเนี่ยค่ะก็ต้องให้น้องทำงานไปก่อน
พี่ปี3 ปีกว่าเนี่ยมีงองแงบ้างไหมคะรู้สึกแบบว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลย
ว่าไงเรื่องไหนคะ
หมายถึงว่าอยากจะพักอยากจะถือบางทีก็ต้องหยุด
ท้อแท้ไหมล่ะ
drop เรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่จริงเรื่อง drop เรียนใช่ไหม drop พี่จริงพีตัวพีเองพีก็มี drop บ้างบางวิชานะครับผมเพราะว่า อย่างตอนที่ถ่ายMy Ambulance ด้วยหรือว่าแปลรักฉันอย่างเงี้ยครับผมก็มันค่อนข้างแน่นมากๆในวิชาที่เราอัดเรียนเราอาจจะมี drop เพื่อไปก็คือหนึ่งตัวท้ายที่พีไปเรียนปีสุดท้ายนี่แหละครับใช่
อ่า ตัวสุดท้าย
เพื่อให้มันเต็มที่ด้วยเราจะได้โฟกัสในสิ่งที่เราเรียนไปด้วยอะไรเงี้ย
เกรดเฉลี่ยมาเป็นไง
อะไรนะคะ
เกรดเฉลี่ย
เกรดเฉลี่ยเป็นไง
พอได้
เท่าไหร่เท่าไหร่เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
มันเลขเท่าไหร่ลูกมันเลขเท่าไหร่
วัดวา
วัดวาไป
วัดว่า
เอาแบบผ่านแบบปิ่ม
<laughs>
เหรอแต่จริงๆป้ากับมาคือไม่ได้กดดันกับเราเรื่องเกรดเฉลี่ย
เอาเรื่องนี้ไม่มีเลยไม่
เรื่อง
ไม่ครับไม่
แล้วแต่เลย
เรียนจะที่
กดดันเลยครับ
ไม่เคย
บ้านจะไม่กดดันทั้งลูกทั้งสองเลยอะค่ะ
ทั้งสองคนเลยครับไม่เคยบอกว่าเกรดเฉลี่ยต้อง3ต้อง4ไม่เคยเลย
แต่ จะบอกว่า ค่ะ
ทำเต็มที่แล้วก็จบ
ให้ทำให้เต็มที่จบ
เป้าหมายของป้ากับม้าตอนนี้ที่อยากจะเห็นลูกคนนี้เป็นเนี่ยอยากจะเห็นเนี่ยอะไรในตัวเขา
เป็นตัวของตัวเอง
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ
ครับ
มีความสุขที่สุดของเขาอะค่ะ
อะไรที่เป็นความสุขของเขาก็ให้เขาทำได้เลยเต็มที่
ที่ไม่เบียดเบียนสังคมแค่นั้นเอง
ณวันนี้ภูมิใจในลูกคนนี้แค่ไหนคะเพราะว่าวันนี้เห็นพลังแฟนคลับแล้วแหละ
แฟนคลับ
เยอะมาก
ว่ารักลูกเราอันนี้แค่ส่วนหนึ่งที่เดินทางมาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ภูมิใจมากเลยอะค่ะ
เคยพูดกัน
เคยคิดไหมว่าลูกเราจะมาจุดนี้
ไม่เคยคิดค่ะแต่ว่าตอนที่ลูกตัดสินใจเข้าวงการก็บอกอยู่แล้วว่าพีพีต้องรับผิดชอบทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่อง งานต้องรับผิดชอบเต็มที่นะแล้วเขาก็ทำเต็มที่จริงๆ
บ้านเราจะสอนเรื่องความรับผิดชอบเป็นอันดับแรกนะครับว่าถ้ารับงานมาแล้วต้องทำให้เต็มที่
น้องพีล่ะคะ
อะไรนะฮะ
วันนี้คือภูมิใจในตัวเองแค่ไหนคะลูกที่ทำให้ป้ามาสบายใจแล้วเราสามารถคว้า mission หนึ่ง mission ของเรามาได้สำเร็จ
ก็ที่จริงก็ดีใจดีใจมากกว่าแล้วก็ภูมิใจมากๆครับผมที่มาถึงตรงนี้ได้มีแฟนๆ support มากขนาดนี้ครอบครัวที่รักพี่มากขนาดนี้มีทีมงานทุกๆคนพี่ๆทุกคนด้วยที่ support มากขนาดนี้ดีใจมากๆครับ
วันนี้อย่างนิทรรศการ exhibition ด้านหน้าคือใหญ่โตอลังการ food truck ต่าง
ใหญ่โตมากเออ่
ใช
ๆตกใจไหม
เจ็ดหลักเขาบอก
เห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ตกใจตกใจ
เจ็ดหลักเขาบอกงี้นะ
คือที่จริงแบบรู้สึกแบบประทับใจมากๆเลยเราไม่คิดว่าแบบ คือเรารู้อยู่แล้วอะแฟนคลับอาจจะ
ทุกคน ใช่
plan project อะไรให้เราอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะใหญ่โตขนาดนี้ครับผมรู้สึกประทับใจมากๆครับ
อืม
เมื่อกี้ถึงขั้นพี่เห็นมีรถพอชมาจอด
แล้ว รถพอเนี่ยเขาจะให้หรือเปล่าเนี่ย
อยากได้ไหมอยากได้ไหมส่วนตัวอยากได้
ยังไงล่ะ
ไม่
อยากได้ไหม
ไหม
ไม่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 เดี๋ยวถามก็แบบมาก็
ล่ะ
ใช่ใช่
ดีใจครับผม
ได้ก็ดีเนาะ
ฮะ
ได้ได้ก็ดี
ได้ก็ได้ดีไหม อ่า
มาไม่กล้าพูดอ่ะบอกแฟนคลับไปว่าช่วย
ช่วย
ก็ขอบคุณแฟนคลับ
วันนี้ได้เดินดูนิทรรศการหรือยังลูกข้างหน้า
ยัง
ยังเลยครับแต่เดี๋ยวจะมีช่วงเวลาที่แบ่งไว้แล้วเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูครับ
ยังเลย
เออ
plan ทำงานของเราต่อจากนี้จะเป็นยังไงพี่
เรื่องงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ที่จริงช่วงนี้โฟกัสอยู่กับตัว The Last Twilight Concert นะครับผมที่เป็นที่เลื่อนมาจาก fan meet นะครับผมเป็นคอนเสิร์ตช่วงนี้ก็ซ้อมกันหนักมากสำหรับคอนเสิร์ตนี้ครับผมแล้วก็โปรเจกต์หน้าๆก็มี plan ไว้บ้างครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ลง detail อะไรกันเยอะก็ต้องอยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตครับ
ตอนนี้ก็เหมือนแบบมาเพลงโฟกัสกับเพลงแบบเยอะขึ้นเนาะ
ก็ ที่จริงก็โฟกัสพอๆกันนะครับผมแต่ว่าในด้านเพลงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความชอบของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากจะต่อยอดทำมันเพิ่มอีกครับพี่
ป้ามาเห็นผลงานลูกออกมาแล้วประสบความสำเร็จทุกผลงานนี้ได้ติดตาม
มาเขาแชร์ตลอดเวลา
มาเขาเต้นด้วยนะ
เอ
เขาเต้นลง IG ไปแล้ว
สักหนึ่ง step ค่ะมา
มาเลย
ต้องมาแล้วครับคุณมา
เออ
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 หาถูเออ
เออป้าก็เต้นได
ปาก็เต้นได้
้ เออ
เออ
เรียกว่าคอย support แล้วก็คอยแบบเช็คผลงานเช็ค feedback ให้ลูกเลยไหมคะ
ก็มีเช็คบ้างค่ะว่าลูกเรา
เช็คบ้างเท่าไหร่ทุก5
มี
นาที
5 นาทีเนาะ
เช็คบ้างทุก 5 นาที
ว่ามีคนรักไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่โดยรวมแล้วทุกคนก็รักลูกเราค่ะ
อืม
กำลังใจวันนี้แฟนคลับเยอะขนาดนี้มันผลักดันเราแค่ไหนครับพี่พีกับการทำผลงานต่อๆไปอะ
มากๆครับมากๆเหมือนทุกครั้งที่พี่พูดเสมอว่าแบบที่จริงพี่ดีใจมากๆที่มีคนรักแล้วก็ support พี่มากขนาดนี้ที่จริงคือวันหนึ่งเราจากคนที่ไม่คิดด้วยซ้ำว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้ไม่คิดว่าเราจะเข้าวงการบันเทิงด้วยซ้ำขี้อายมากอะไรเงี้ยครับผมวันหนึ่งมีคนรักมากขนาดนี้แบบพี่รู้สึกว่าแบบมันเกินสิ่งที่พี่คาดหวังไว้แล้วอ่ะเกินความคาดหมายเราไปเลยอ่ะแล้วมันทำให้ตัวพี่เองพี่รู้สึกว่าพี่อยากจะทำผลงานหน้าๆให้มันมีคุณภาพที่ดีที่สุดเท่าที่ณเวลานั้นพี่ทำได้หรือว่าทำงาน อะไรก็ตามครับผมให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อพวกเขาทุกคนเป็นการ return เขากลับไปครับ
อยากขอบคุณใครพิเศษหรืออยากอะไรยังไงพักที่ทำให้เราสำเร็จ
ขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่ให้หนู ผ่านมาได้นะตรงนี้
เออ
ครับผมที่จริงก็อยากขอบคุณทุกคนอยากก่อนอื่นเลยขอบคุณ ทางมหาวิทยาลัยก่อนครับผมที่เอ็นดูตัวหนูด้วยนะครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่ให้หนูผ่านมาได้ถึงณจุดนี้ครับผมอยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยอยากขอบคุณป้ามาครับ
อืมอืมอืม อ่า
แล้วก็ อยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เรียนด้วยกัน
อ่า
ช่วยกัน
ที่ช่วยกันเรียนช่วยกัน
ช่วยกัน
support พี่ครับผม
อ่า
แล้วก็สุดท้ายอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้ครับ
อ่า อืมมีคนพิเศษ
คู่จิ้นของเรามาวันนี้
อะไรนะคะ
ไหมเออ
บิวกิ้น
หลาย
คน
พูดความ
คน
พิเศษมีไหม
เลย
เขาเป็นคนพิเศษหรือเปล่า
เออ
เออ
ยังไงล่ะ
พิเศษเท่าไหร่พิเศษเท่าไหร่
ใครคะ
บิว
พี่
บิวกินบิ
กิน
บิวกินนะคะลูกชายอีกคนของม้าค่ะ
วกิน เออ
เป็นไงรักเขาไหม
พูดไม่ออก
มาเขิน
มาเลย
มาเขิน
มาเขิน
แต่ว่าจริงๆครอบครัวเราก็สนิทกับบิวกินอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
สนิทกันคุณพ่อคุณแม่เขารู้จักกัน
บิวกิ้นก็น่ารักนิสัยดี ค่ะ
รู้จักกันเป็นเพื่อนกันมาก่อน
อ่า
ค่ะ
พี่ก็อยู่
ก็ถือว่าพิเศษเนาะ
อะไรนะ
พิเศษไหมคะ
ใส่ไข่กี่ใบ
3 ใบ
สามใบอ่ะ
ความน่ารักของบิวกินเป็นยังไงบ้างคะมาที่แบบเวลาเขาเข้ามาหาเรา
ก็เป็นเด็กน่ารักนะคะมีสัมมาคารวะก็ สนิทกันมาตั้งนานแล้วค่ะ
อืม
ก็เหมือนที่พีพีให้สัมภาษณ์ทุกครั้งค่ะก็เป็นแบบนั้นนะคะ
อืม
มองเห็นพัฒนาการของคนทั้งคู่ในการช่วยกัน support ซึ่งกันและกันความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ดีใจที่ลูกมีเพื่อนที่จริงใจต่อกันนะคะแล้วก็ช่วยผลักดันเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยค่ะ
อืม ฝั่งคุณพ่อแล้วครับบิวกิ้นเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
นิกินน่ารักครับแล้วก็สัมมาคารวะดีมาก
อืม
แล้วก็เวลาทำงานด้วยกันเราก็รู้สึกว่าเข้าขากัน
อ่า
ก็ไปด้วยกันได้ดี
เหมือนทั้งสองครอบครัวนี่สนิทกันไหมฮะคุณพ่อ
อ่า
ก็สนิทนะคะ
ก็สนิทนะครับก็มีคุยแบบว่าดีอง
ก็มี
DM ไลน์เลย
อ่า
อ่
ต่าง
มีโทรหาคุณพ่อเขาบ้าง
า อ่
ค่ะ
แล้วก็บางทีไปเที่ยวกันเจอกันก็ต้อง
า
ๆนัด
นัดทานข้าว
นัดกันทานข้าวนะ
กัน
อ่า
ส่วนใหญ่จะเลี้ยงไม่ทันคุณพ่อเขาคุณพ่อชอบควักจ่ายก่อนเรื่อยเลย
อ่า
ป้าจ่ายไม่ทัน
ใส่เป้เหรอ
เออ
สายเปย์สายเปย์
งานปรองดอง
เอาเวลาสองคนนี้เขางงเขางอนกันอะไรเงี้ยเขาหาทางป้ากับมาไหมคะ
ไม่งอนนะ
มีไหมมีไหม
มีไหมคะ
ไม่งอน
<laughs> เออ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
เออไม่มีเออ
ได้เหรอ เออ
เราจะเพิ่งไปกินข้าวที่บ้านบิวกิ้นมาพีพี
อะไรนะครับ
เพิ่งไปกินข้าวกับที่บ้านบิวกิ้นมา
ครับผม
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีครับก็ที่จริงก็เคยกินข้าวอะไรอย่างงี้กับครอบครัวทางฝั่งไปกินบ่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
เป็นกินข้าวแบบเหมือนเขาก็เลี้ยงรับปริญญาอะไรอย่างงี้ให้เรา
เขาก็ทานข้าวรับปริญญา
แล้วได้เราได้ของขวัญหรือยัง
เป็นการฉลองร่วม
ของขวัญรับปริญญา
อะไรนะคะ
ได้ของขวัญหรือยังคะ
ก็เนี่ยรออยู่เนี่ย
เออคาดเราคาดหวังไหมครับ
เออ อะไรนะครับ
ของขวัญเราคาดหวังไหม
ที่จริงไม่คาดหวังครับผมที่จริงดีใจดีใจที่ทุกคนมาให้กำลังใจมา
ใช่ใช่
support พี่มากกว่าครับผมไม่ได้หวังของขวัญหรือว่าอยากได้อะไรเลยครับผม
ใช่ใช่
แต่ถ้ามีบิวกิ้นมีมาให้ก็
ก็ดี
เออ
อ่ะทำการต่อยอดนิดหนึ่งลูกเราจบสาขานี้ไปหลังจากนี้มันจะในอนาคตเราจะไปต่อยอดอะไรยังไงไหมคะพีพี
สายนี้ไหม
ก็ ที่จริงถ้าในเรื่องที่คิดจะเรียนต่อนะครับผมคือที่บ้านมีธุรกิจกันอยู่แล้ว
อืม
เลยคิดว่าแบบอยากจะเรียนพวกแบบ entrepreneurship มันก็พวก MBA หรือแบบบัญชีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะได้กลับมาโฟกัสที่บ้านด้วยเพราะว่าอย่างสิ่งที่พี่เรียนมามันคือเศรษฐศาสตร์อะครับมัน
อืม
อ่ะ
ก็เป็นการแบบมองภาพแบบใหญ่ๆเราก็เลยอยากจะไปเรียนอะไรที่มันอาจจะเจาะลงไปใน detail ตรงนั้นมากกว่าที่แบบอาจจะเข้ามา adapt ช่วยกับคุณพ่อคุณแม่เราได้
อืม
สบายใจแล้วรับไม้ต่อ
สบายใจแล้วครับ
<laughs>